เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานสภาพดีคุ้มๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับขับดีวิ่งฉิวแน่นอน ช่วงล่างดีนั่งสบาย Honda Accord นะครับเกียร์ออโต้ด้วยกระจกไฟฟ้าเบาะหนังฟูๆครับสบายนุ่มนวลแน่นอนเครื่อง VTEC สวยๆครับภายในยังสวยสภาพดีแอร์เย็นใช้ได้ครับ ขับได้ปกติไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้2ระบบทั้งน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับทะเบียนสวยเลยครับคันนี้ สีสันเดิมๆครับเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างแต่โดยรวมแล้วยังสวยเงางามตามรูปนี้เลย ราคาแค่ 27,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้มครับ 27,000 บาทพิกัดดูรถอยู่ยโสธรนะครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย Accord ครับโฉมท้าย2ก้อน 27,000 บาทรถปี 96 คุ้มๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ